เห็นคนใช้กระด้งฝัดข้าว พ่อมีความแยบคายคิดอย่างไรคะ
คือเราเห็นภาพอะไรเนี่ยนะ จะต้องติดเป็นนิสัยเลย ก็พิจารณาพิจารณาลงไป สีเห็น รู้ว่าเขาทำอะไรนะรู้ทางใจใช่ไหม สีเห็น รู้ทางใจ ไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่เรา เกิดดับ แล้วนั่นน่ะเราคิด มันเป็นปริศนาธรรมนะถ้าเราไม่คิดมันก็ไม่มีอะไรแต่เราคิด ก็เป็นปริศนาธรรมที่จะมาคุยธรรมะกันได้ เราก็พิจารณาลงไป คิดไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่เราเกิดดับใช่ไหมคิดยังไงล่ะ คิดว่านั่นอ่ะ เขาทิ้งบัญญัติเลือกเอาแต่ปรมัตถ์ ปรมัตถ์คือรูปนาม บัญญัตินี่ ไม่ได้ทำให้เราเจริญสติปัฏฐานออกจากวัฏฏะได้เลยใช่ไหม นั่นแหละ จะต้องทิ้ง อย่างคนเขาคั้นกะทิเหมือนกันเขาเอาแต่น้ำกะทิกากกะทิก็ก็ทิ้งไป คือเลือกเอาแต่ปรมัตถ์รูปนาม จึงจะพ้นวัฏฏะอันเป็นทุกข์ได้กาก กากไอ้มะพร้าวก็ทิ้งไปเนี่ย มันเป็นนิทัศนอุทาหรณ์ ทีนี้ อ่าพระพุทธเจ้าท่านตรัสบอกว่า อิริอิริยาบถเนี่ยปิดบังทุกข์ ทุกข์ในนี้ไม่ใช่ปวดเมื่อยนะนั่งนานจนจนเมื่อยไม่ใช่ทุกข์ในอริยสัจ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะเกิดดับเนี่ยเป็นการ เรียกว่าทุกข์ รูปนามเกิดดับเกิดดับเนี่ยเรียกว่าทุกข์ทีนี้ อิริยาบถปิดบังทุกข์ ทีนี้เมื่อก่อนนี้ไม่รู้ก็ไปปฏิบัติมา จากอาจารย์พม่านะ สอนให้ให้ดูรูปนั่ง รูปนั่งเป็นบัญญัติถ้ามีบัญญัติเป็นอารมณ์ ก็เป็นผู้มากโดยการตรึกเพราะเราตรึกถึงบัญญัติรูปร่างท่าทางใช่ไหม ก็ไม่ชื่อว่าเป็นผู้อยู่ในธรรม ตามปฐมธรรมวิหาริกสูตรที่ตรัสไว้ แล้วพระพุทธเจ้าตรัสเห็นรูปด้วยจักษุแล้วอย่าถือนิมิตอย่าถืออนุพยัญชนะ เรายังเห็นเป็นรูปนั่งเนี่ยเราไม่ได้ทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วพระพุทธเจ้าตรัสในอาทิตตปริยายสูตรอาทิตตปริยายสูตร เอาเหลาเหล็ก ไฟติดทั่ว แทงจักขุนทรีคือในตา เสียยังจะดีกว่าเห็นเป็นนิมิตและอนุพยัญชนะ เพราะนั้นที่เราปฏิบัติมาดูรูปนั่งผิดทั้งหมด เราต้องเลิกเสียทีเดียวตามที่ตรัสไว้ ในมหาปเทสสูตร นี่ไง เพราะฉะนั้นเราเห็นคนเขาทำอะไรเนี่ย นอกจากเราจะพิจารณา สีเห็นรู้ทางใจไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่เราเกิดดับใช่ไหมแล้วเราก็คิดเราก็พิจารณาลงไปคิดไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ เนี่ยอย่างเช่นเห็นเขา ใช้กระด้งขวัดข้าวเนี่ย ใช้กระด้งฝัดข้าวเนี่ยเราก็ พิจารณาไปอย่างนี้ มันก็ได้ ได้ประโยชน์ใช่ไหมได้ปัญญา ว่าเนี่ย เราเราพูดคุยกันนะเรารู้เรื่องใช่ไหม รู้เรื่องรู้เรื่องอะไรรู้อะสภาพรู้ทางใจ เราก็พิจารณาลงไปเสียงได้ยินไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับนี่คือคำตรัสสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรวจสอบได้ถูกตรง ตามมหาสติปัฏฐานสูตร